สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ TRNTV คนอ่านข่าว กานต์ฟาดเจ็บถึงทราย รอให้บ้าเหมือนบ้านคุณก่อน ค่อยมาแสดงความคิดเห็น สืบเนื่องจากนักแสดงสาวทรายเจริญปุระได้ออกมาแสดงความคิดเห็น กรณีดราม่าของเสือ เสฎกานต์ และกานต์วิภากรผู้เป็นแม่ ในทำนองที่ว่าเข้าใจหัวอกเสือ เพราะตัวเองก็เคยประสบกับเหตุการณ์คล้ายๆกันทำให้ล่าสุดฝั่งของกานต์ได้แคปคอมเมนต์ที่ทรายได้แสดงความคิดเห็นต่างๆ เกี่ยวกับครอบครัวของตนลงใน IG พร้อมกับแคปชั่นว่า น้องทรายแปลกนะคะ เราเคยคุยกันบ้างไหมคะ พี่ว่าเรื่องครอบครัวคุณไม่เคยรู้จัก เบาได้เบาค่ะ ครอบครัวของคุณ แม่คุณ มันเป็นคนละเรื่อง หมิ่นประมาทนะคะ เคสนี้ ให้สรุปก่อนดีไหมคะ ว่าบ้าเหมือนบ้านคุณ แล้วค่อยมาว่ากัน นี่รอไม่เห็นทำอะไรเลย 1. คนกลางก็มีแต่ทำไมไม่คุยสักที ต้องการอะไรแน่ ถามจริง 2. หวงสมบัติหรอ ถุย ช่างกล้านะคะ 3. จะไปโรงพยาบาลก็เงียบ สรุปคือออกสื่อไปงั้น ไม่ได้ทำในสิ่งที่พูด ถ้าไม่มีบุคคลที่ 3 ที่ 4 ที่ 5 จบไปนานแล้วค่ะ จะลองฟ้องสักหน่อย ออกความคิดเห็นเรื่องครอบครัวชาวบ้านแบบ เอาตัวเองเป็นบรรทัดฐาน แม่คุณส่วนคุณ นี่แม่ของเสือ กวางลอนดอน คนละประเด็น ชอบมากนะคะ ขึ้นโรงขึ้นศาล ทรายเจริญปุระ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ที่นี่ .com อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และถ้าหากมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ